ห่วงอยู่นู่นเนาะ
ใช่แต่ถ้าเอาลงมาปุ๊บก็หนัก
สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้าน ม่วงข้ามเป็นบ่ก่อแม่
แม่น
ม่วงข้ามตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ลูกค้าเพิ่นสร้างเป็นรุ่นล้อเดียวดัมมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ อาจจะเปิดได้สามด้านค่ะ ส่วนราวบนจะสามารถถอดออกได้ค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณสามตันถึงสามตันหาค่ะ จะเป็นกระทะไม้ปลายแดงค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างแซสซี่จะใส่เป็นเหล็กล่างซีค่ะแล้วก็ช่างจะซับข้อแบบนี้ให้ทุกขั้นและก็ทุกจุดค่ะ ของช่างบอยจะแถมเสื่ออ่าแล้วก็มีบันไดมีหมวกแบบนี้ให้ลูกค้าไปเลยค่ะช่างบ่ได้บวกเพิ่ม เอฟ ซี คนใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ
มันก็ถ้าถ้าแฟนผมอธิบายก็น่าจะชัดอยู่
เออมันเออมันจบหมดแล้วนะมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ครับ มันไม่น่าจะมีแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากเติมลมยาง
เออเออเติมลมยางแค่นั้น
<laughs> พร้อมใช้งาน
เพราะว่า เอ่อเวลาใช้งานจริงก็ต้องเอาขอนไม้ไปรองตรงนี้นะครับ
อ่าอันนี้เราไป
การเวลาเรา
เพราะว่าการมันงับลงเวลาเดินหน้ามันกระชากเนาะ
ขับรถเลื่อนออกไปมันกระชากมันจะงับ
พยายามสิไป
งับ
ต้องเป็นมันเอา
ถ้าเราจอดอย่างเงี้ยจอดท่านี้เลยครับ
ว่า ถึงอย่างมันว่าหาย
เหมาะสำหรับ
มันจะไม่ขัง
หน้าฝน
ราวท้ายก็เวลาดำเราก็
น้ำบ่คังกระบะค่ะ
เวลาดำเราก็ต้องปลดก่อนนะครับ
โอ้โหอะไร
ก่อนที่จะยกดำเราเปิดฝาท้ายก่อน ก่อนที่เรายกดำเราเปิดฝาท้ายก่อนแล้วของไว้ก็ลากขึ้นมาอย่างนี้
แล้วมันมันก็จะดันฝาท้ายเปิดเองค่ะ แต่เราต้องไปปลดก่อนให้มันก่อน
ถามว่ามันหนักไหมมันก็ไม่หนักหรอกครับมันเป็นระบบแบบเดินยังดังนะครับ
เอาลงแล้วก็เอาขึ้นลงเบิ่งกันนะ
ลองยกเลยครับ
เออผมลองยกแล้วผมยังของใจแต่ว่าน้ำหนักมันอยู่นี่น้ำหนักหลายๆอยู่นี่มันมันจะมางัดอยู่กับรถไถอย่างนะ
มันลองลงเบิ่งกันนะอัน
ไม่มีทางหรอกครับเพราะว่า
ผมกำลังดูอยู่ว่า
ไม่มีทางนะเพราะว่าผม
ว่าสังเกตอยู่ที่ทำไมชัสซีมันไม่ยาวต่อ
ยก ไม่ครับถ้าเป็นยาวต่อคือรุ่นไม่ดำอันนี้ระบบเดินเรียงด่างคือว่า
อืม
คันมันค้างมันก็บ่ได้บ่ได้
อืม
ครับเพราะมันล็อกตรงนั้นอยู่
ซื้อไปเถอะ
ลูกค้าผมอยู่อ่ะที่เรายกคนเดียวก็ได้ครับ
อ่าโอเค
โอ้ยใครบอกอยู่อันนี้ของกับสุนัขสิ
อ่า จะซอยกันคนละข้าง
มีของแม่ต้องยกสองคนจ้ะคนละฟัง
แมนครับ อยู่คนละข้าง
เดินแรงคนบอกกันยกลำ
เออ
แมนครับ
แมนค่ะ
ให้ได้บ่ได้เป็นแสนพุ่น
อันนี้มันเป็นดัมมือ
ห้องห้องตัวใส่ให้คนอันจับซื้อซอยไหม
เป็นแสนก็บ่ไหวหรอก ถ้าว่าหอนยามมาใส่คันใส่งานหนักเนี่ยอย่าลืมเท่านั้นแหละต้องหาขอนใหม่มาห้องที่เพิ่นว่าเนี่ย
แมนครับ
การมันงับลงมาค่ะเวลา
กันมันงัด
กันมากก็ทำคน
เข้าไปแบบเอามันไปขาย
แม่น เพราะว่าขอนหนัก
เขาต้องกันไว้นั่นละใส่ไว้
เปอร์เซ็นต์งับมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นรุ่นดำมือ
มันมีอะไรเป็นคนงัด
เขาต้องหาน้องห้องก่อน
ตัวนี้ ลูกค้าผมเอาไปสามตันห้าก็ยก
เอาตีไปเลยแล้วหาขอนไม้ขอนหนึ่งตีไปในรเลย
ยกได้สบายไหมครับ
ใส่ใส่ได้แค่ตันนี่
สามตันห้าครับสี่ตันก็ใส่ได้ครับ
สามตันห้าจ้า
แต่ว่าเขาก็บ่ใส่ใส่ขนาดนั้นแล้วนะเขาใส่หน่อยๆ
หลังเก่าครับ
โอ้แกแล้วบอกน้ำมันนี่ล่ะ
หลังเก่าถ้าเป็นหลังเก่าปุ๊บจะสามตันห้า
แกน้ำมันแกเขา
ถ้าเสมอพ่อก็สามตัน ถ้าเอาแค่นี้ถ้าพ่อไม่เอาไปเที่ยวลง ถ้าพ่อถ้าพ่อ
แกน้ำมันแกอ่ะ
ไม่อยากขนเยอะใช่ไหมถอดราวบนออกครับ
ก็ใส่ได้สองประมาณสองตันแปดสองตันห้าแล้วแต่ลูกค้าอัด
นี่ครับถอดราวบนออก แค่นี้ก็สองตันแปดแล้วครับ
เออคันสมมติว่าอย่างไรก็เอาออกไว้
แม่นครับเอาออกเลยครับ
เอาไปบ้านมันจังเต็มเร็ว
เป็นช่วงที่เราเอาออกคือดอกเบิ้ง
ออกพูดมันเป็นเทเลอร์พูดมันสิ่งคน
มันเต็มสูงเลย
ถ้าถ้าถ้าสองตันแปดเนี่ย
งาม
ยกสองคนสบายครับ
อืม
สามตันถ้าสามตันห้าก็ต้องมีสามคน
เขาใส่เข่ากับฉันนี่ละอันไม่ได้ใช้ขวดขึ้นไปปานนั่นหรอก
กระดังคิด ผมว่าต้องรับบรรทุกรถ